อัปเดตงานและสรุปงานช่วงเที่ยงนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ รถปูนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเทในส่วนของแปลงที่ 41 นะครับ ในส่วนของแปลงที่ 39 นะครับ ก็เทแล้วเสร็จนะครับผมพรุ่งนี้นะครับช่างทูนนะครับ ก็เตรียมแกะแบบเสานะครับ แล้วก็เตรียมขุดนะครับ แล้วก็ตั้งเสาในส่วนของเสาโรงจอดรถนะครับผม แล้วก็เตรียมแผนในส่วนของงาน แปลงที่ 11 ก็เตรียมแผนคานรับงานก่อ หน้างานได้ต่อไปนะครับ ช่างทูนก็แปลงนี้ก็เตรียมในส่วนของแผนคานโรงจอดรถนะครับ1ท่อนนะครับผม ติดตั้งได้ต่อไปนะครับ ก็เตรียมติดตั้งคานโรงจอดรถแปลงที่ 39 นะครับผม ก็ในส่วนของงานคานโรงจอดรถนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้พร้อมกันทั้ง2แปลงเลยนะครับ แต่แปลงที่3ขอโทษครับแปลงที่ 41 นะครับ ก็จะมีในส่วนของคานรับงานก่อ อยู่นะครับผม2ท่อนนะครับผม บ้านโมจินะครับ ในส่วนแปลงที่ 32 นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ช่างทูนก็เตรียมแกะแบบนะครับ ที่เทลงจอดรถนะครับผม ต่อไปนะครับ กระเบื้องก็มาส่งหน้างานนะครับ ช่างทีก็เตรียมเข้าปูกระเบื้องในส่วนที่ค้าง ในส่วนของ ผนัง shower นะครับพื้นห้องน้ำได้ต่อไปนะครับผม ก็งานบัวตกแต่งนะครับ ก็เข้าได้ต่อไปนะครับ แปลง 32 และแปลงที่ 36 นะครับ เข้าพร้อมกันได้นะครับผม ในส่วนงานแปลงที่ 33 นะครับ ช่างหานะครับ ติดบานประตูเรียบร้อยนะครับ ช่างหาก็เตรียมเข้าติด ในส่วนของการเปื้อนนะครับ ผมงานสีรอบ2นะครับ ภายนอกภายในแล้วเสร็จนะครับ ก็จะเตรียมเข้าเช็คในส่วนของสีภายในก่อนงานทำความสะอาดเข้าต่อไปนะครับ แปลงนี้ก็จะค้างในส่วนของงานฮูดดูดควันนะครับ ฉีดน้ำยาปลวก เตรียมแผนปูหญ้าสนามนะครับถอดน้ำทิ้งนะครับ วันนี้ช่างเอติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ คาดว่าวันนี้น่าจะแล้วเสร็จนะครับ ก็เตรียมเทสไฟในส่วนของแปลงนี้ต่อนะครับผม ในส่วนแปลงที่ 34 นะครับ งานรายละเอียดสีนะครับ ก็จะค้างในส่วนของหลังบ้านนะครับ ก็ติดสติกเกอร์ไว้ตามจุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาทีมช่างหานเข้าเก็บอีกครั้งนะครับ ผมในส่วนของภายนอกนะครับ ในส่วนแปลง 36 นะครับ วันนี้มีนัดตรวจงานฉาบรอบสุดท้ายกับช่างสายนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ผมวันนี้ ช่างแนะนะครับ ก็จะเอาให้เสร็จนะครับ ในส่วนของงานโครงฝ้าพร้อมแผ่นภายนอกนะครับ แล้วก็งานโครงฝ้าภายในนะครับ วันนี้เราเสร็จนะครับ ก็ประสานช่างไฟเข้าร้อยสายไฟได้ต่อไปนะครับ งานโบตกแต่งนะครับเข้าพร้อมแปลง 32 ได้ต่อไปนะครับ ในส่วนของ งานโครงนะครับ หลังบ้านนะครับ แปลง 789 นะครับ ผม ก็ประสานทีมเมทัลชีตเข้ามาวัดได้ต่อไปนะครับ แล้วก็เตรียมติดแผ่นได้ต่อไปนะครับ ในส่วนของ งานโครงกั้นหลังบ้านนะครับ แล้วก็เตรียมแจ้งประสานช่างหานะครับ ทาสีในส่วนของรั้วหลังบ้านนะครับ ผมที่เปื้อนนะครับ ให้กันต่อไปนะครับ ผม ในส่วนแปลงที่ 11 นะครับ มีแผนทำความสะอาดเข้านะครับ วันที่ 18 นะครับทรายล้างเข้าวันที่ 17 นะครับ พร้อมกับแปลงที่ 5 นะครับผมงานใส่ล้าง ในส่วนงานต่อเติมแปลงที่3นะครับงานโครงหลังคานะครับ แล้วก็โครงเหล็กนะครับ ก็จะแล้วเสร็จวันนี้นะครับ ผมก็แจ้งประสานพี่บูเตรียมแจ้งทีมเมทัลชีตเข้ามาวัดเมทัลชีตได้ต่อไปนะครับ ผมแล้วก็จัดในส่วนของกระเบื้องส่งหน้างานนะครับ เตรียมจัดช่างเข้ามุงได้ต่อไปนะครับ แปลงที่ 3 นะครับ ในส่วนแปลงที่5นะครับวันนี้ช่างโอนะครับ เข้ามาติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ผม ก็คาดว่าวันนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็น่าจะใกล้เคียงนะครับ ผม งานเซน9ก็